นะครับนะข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยBAE เท่ากับ32 PCD เท่ากับ60 BFE เท่ากับ14นะครับ โจทย์ต้องการขนาดของ ABF ต้องการขนาดตรงนี้นะ ข้อมูลที่โจทย์ให้ครูใส่เป็นสีน้ำเงินไว้นะครับนะ ข้อนี้นะครับ วิธีที่แก้ได้ง่ายๆ อย่างแรกคือใช้สูตรผลรวมมุมภายนอกเท่ากับ360แต่ตอนนี้ลูกยังเรียนไม่ถึง นะ แบบที่สองที่ยังแก้ได้ง่ายๆนะสั้นๆ คืออันนี้ครับหัวข้อนี้ครับ เครื่องร่อนใช้เทคนิคเครื่องร่อน นะตอนนี้ยังเรียนไม่ถึงงั้นเราต้องใช้วิธีพื้นฐานทั่วไปที่เราเรียนมานะนะครับ ครูลากเส้นนี้ก่อนลูก ต่อเส้นนี้นะครับ ต่อเส้นนี้ออกมานะครับ step หนึ่ง ต่อ AB ไปทาง B นะครับ ไปตัด กับ FC ที่จุด G แล้วกันที่จุด G เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกสังเกตตรงนี้เนาะสองเส้นนี้เขาขนานกันอยู่นะครับ เส้นเนี้ย กับเส้นเนี้ยนะครับเขาขนานกันอยู่นะครับ เส้นนี้ทำหน้าที่เป็นเส้นตัดแล้วครับ ดังนั้นมุมนี้60มุมแย้งโตเท่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็น60ไปด้วย โอเคไหมลูก AG ขนานอยู่กับ CD แล้วตอนนี้ มีเจ้าเส้น FC เป็นเส้นตัด FC เป็นเส้นตัด เพราะฉะนั้นมุม AGC จะไปเท่ากับมุมECD เท่ากับ 60 องศานะ อันนี้เท่ากันด้วยมุมแย้งนะครับ นี่นะกับมุมนี้นะ มุมแย้งนะครับ ก็เลยได้มุมนี้เป็น 60 โอเคนะครับ เน้นให้ดูอีกทีนะ ครับ สองเส้นนี้ขนานกันนะครับ อะโอเคเนาะ step แรก งงงปะลูก เออโอเคครับ ดู step สองเนาะ พอลูกได้ตรงนี้มาเป็น60งั้นก็คำนวณมุมนี้ได้ใช่ป่ะ สองมุมนี้รวมกันต้องได้180มุมกับเส้นตรงรวมได้180ใช่ไหมครับ ดังนั้นมุมนี้ก็เลยเอา180ลบ60ก็จะได้มุมนี้เป็น120เนาะ ดูออกไหมลูก โอเค เพราะฉะนั้น มุม FGB FGB นะครับ ก็จะเท่ากับ180ลบด้วย AGC ด้วย AGC ก็เลยเป็น180ลบด้วย60ก็จะได้120 120องศานะครับ ต่อไปนะครับ step สองครับ step สอง สามเหลี่ยมต่อด้านครับ อะสามเหลี่ยมต่อด้านตรงไหน ดูกันนะครับ สามเหลี่ยมนี้นะ ต่อด้านนี้ออกมานะครับ สามเหลี่ยมต่อด้านนะครับ โอเคงั้นคุณลอกรูปตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ F ตรงนี้ G ตรงนี้ B เนี่ยมาถึงตรงนี้ A มุมนี้14มุมนี้120เนี่ยครับ มุมที่เราต้องการครับ ABF เห็นแล้วเนาะใช้สามเหลี่ยมต่อด้านเนาะตัว ABF จะเป็นมุมภายนอก ติดกับมุมภายในก็คือมุมนี้เนาะ มันก็ไม่เอามุมนี้ มันจึงเกิดจากสองมุมนี้มาบวกกันใช่ป่ะ นึกออกไหมครับ เอามาบวกกันนะครับ เพราะฉะนั้น ABF ซึ่งเป็นมุมภายนอก ก็จะเกิดจากมุมภายในที่ไม่ติดกันกับมันมาบวกกัน ก็จะเท่ากับ 120 บวกกับ 14 ก็เลยได้ 134 องศาครับ